คุณดนัยคุณมรัตน์ก็พูดกับพี่น้องประชาชนตรงๆ
ค่ะ
ครับ
ชัดๆก็คือณเวลาเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนอกจากพรรคภูมิใจไทยเรากำลังประชุมกันอยู่
ครับ
ว่าจะเดินหน้าอย่างไรไม่มีสองทางหนึ่งทำให้สภาล่ม
อืม
เพื่อให้ ร่างนี้ทั้งสองร่างยังอยู่ในสภาเหมือนเดิมไม่ตกไป
ไม่ตกไปอืม ค่ะ
ครับ
สอง ไปประชุม ไปลงชื่อประชุมเลยพูดกันไปเลยพูดกันเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ต้องทำให้ล่มอยู่ดีอ่ะ
ครับ
อืม
ทั้งพรรคประชาชนพรรคผมก็คงอยากจะให้ร่างนี้อยู่ในสภามันมี
อืมไม่
อืม
สองแนวทางทั้งนี้ถ้าเราเดินหน้าไปประชุมก็ไปพูดกันอภิปรายในสภาว่าเราแก้หมวดไหนแก้อย่างไร
อืม อืม
อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันนะให้ทุกคนได้รู้จะไปเหมามัดลงกันไปพรรคอื่นไม่ใช่
อืม ค่ะ
โอเค
อืม
แนวทางเรามีชัดเจน
โอเค
ค่ะ
ก็จะไปพูดอย่างนั้น
เออ
โอเค
แต่ถึงเวลาเนี่ย
ก็ต้องให้สภาล่มอยู่ดีอ่ะเพราะโหวตไม่ผ่านอยู่ดีอ่ะเราเห็นทางอยู่แล้วถูกไหม
ก็จะต้องทำให้ล่มอยู่ดี ใช่ไม่ผ่านอยู่ดีก็คือ
สุดท้ายก็คือล่ม
เออก็ต้องล่ม
มันมีสองแนวทาง
สุดท้ายก็คือล่ม
สภาอืม